ลูกค้าท่านใดที่เซ็นไฟแนนซ์ไปแล้วนะคะ ผลการอนุมัตินะคะ ก็จะอยู่ที่ 1-3 วันค่ะ แต่ถ้าลูกค้ารับเงินผ่านบัญชี รายได้ชัดเจนนะคะ เป็นโค้ด salary เป็นโค้ดเงินเดือนนะคะ แล้วทำงานในเครือพวกจำกัดมหาชนนะคะ ก็อาจจะทราบผลภายใน 1 วัน โบวี่เคยเจอนะคะ ลูกค้าเซ็นตอนเที่ยงอนุมัติบ่าย 2 เพราะว่าลูกค้าทำงานในกลุ่มนี้นะคะ หรือรับราชการนะคะ รัฐวิสาหกิจก็สามารถทราบผลภายใน 1 วันได้เช่นเดียวกันค่ะ และใครนะคะที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะ สามารถออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนได้ถึง 7 ปีนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับรุ่น Suzuki Swift นะคะ และทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ ใครที่อยู่ในบริษัทที่แจ้งไปนะคะ ก็สามารถซื้อรถยนต์ใหม่ป้ายแดงได้นะคะ แถมไม่ต้องใช้คนค้ำด้วยค่ะ ขอแค่รายได้ 2 เท่าของค่างวดนะคะ อายุงานก็ 1-2 ปีขึ้นไปนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ